สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาชมกุหลาบ ต้นที่ ถอนรากถอนโคนนะครับ ในคลิปที่ ลงคลิปถอนรากถอนโคนนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ปลูกไว้ได้สิบ สิบวันนะครับ เป็นครบสิบวันแล้ว ก็แตกยอดแล้วนะครับ นี่เลย น้องแตกยอดนะครับ แตกตาเต็มเลยครับนี่ แตกตาใหม่ นี่นะครับ มียอดอ่อนๆขึ้นมาแล้ว ผลสรุปก็คือรอดนะครับผม ต้นนี้ก็รอดนะครับกำลังแตกยอดต้นใหญ่สวยอยู่นะครับ พลูมนะครับผม ตอนที่เขาสมบูรณ์อยู่ก็คือยาวมากนะครับต้นนี้ สูงเมตรกว่านะครับ เมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบนั่นแหละครับ แบบเขายืดยาวผมไม่ได้ตัด อันนี้ก็ ตัดทิ้งหมดเลยแล้วถอนรากถอนโคนมาปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ แตกยอดแล้ว รอให้เขาแตกกิ่ง ยาวกว่านี้กันครับ ก็ต้องตัดทิ้งอีก ตัดออก อันนี้ก็ จะมีแห้งๆนิดนึงนะครับ กิ่งปลายๆช่วงนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเขายังมีตาพวกนี้อยู่ เขาก็ยังแตกอยู่นะครับ นี่นะครับ กันใกล้ๆ ใส่กระถางเบอร์สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อันนี้ กระถางเบอร์สิบเอ็ดก็ต้องเป็นดินนะครับ ดินที่อธิบายไปตอนคลิปที่ปลูกนั่นแหละครับ เนี่ยสามารถทำตามได้นะครับผม สวยงาม เลี้ยงงานกระถางก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนปลูกไว้กับดินนะครับ ปลูกไว้ลงดินก็ ดูแลง่ายกว่านะครับผม แต่ถ้าเลือกดินผิดประเภท พื้นที่ดินแข็งเกินไปเป็นดินเหนียวก็ค่อนข้างจะยากเลยนะครับ ถ้าเป็นพวกดินภูเขาดินพื้นที่เป็นพวกหินลูกรังพวกนี้ก็จะงามหน่อยนะครับ เลี้ยงง่าย เพราะพวกนั้นเขาจะไม่อุ้มน้ำ เขาจะระบายน้ำดีมาก โอเคนะครับ นี่ครับหมุนๆให้ดู เดี๋ยวคลิปนี้ก็ พามาชมกันประมาณนี้นะครับผม มาอัปเดตให้ชมกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ